สวัสดีครับ ผมนบนะครับจาก MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้ารถ MG S5 EV นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น X Plus นะครับ สีดำหล่อๆ เท่ๆ แต่งดุๆ แบบนี้เลยนะครับ กับราคาใหม่ครับ รุ่น X ราคา 779,900 บาทนะครับ ใครสนใจทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ไม่ว่าเป็นโปรโมชั่นแบบไหนนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 5%หรือนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เรามีให้คุณลูกค้าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันนะครับ ว่าหล่อเท่ขนาดไหนกับ ชุดแต่งรอบคันของเจ้า MG S5 รุ่น X สีดำคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เรามาชมกันนะครับกับเจ้าตัว MG S5 EV นะครับรุ่น X Plus คันนี้นะครับจะเป็นรุ่นกลางนะครับวิ่งได้ 416 โลนะครับแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมกับไฟหน้านะครับแบบโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ไฟ daytime และไฟเลี้ยวนะครับแยกนะครับอันนี้อยู่ในโคมเดียวกันนะครับออกแบบมาได้สวยงามดีไซน์มาแบบดุดันมากๆนะครับ และตัวนี้นะครับเป็นชุดแต่งของซานโต้นะครับที่เป็นชุดแต่งพิเศษเลยนะครับจากด้านหน้าจะมีตะแกรงกันหินด้านหน้าด้วยนะครับเพื่อป้องกันตัว Adaptive Grille ด้านหน้านะครับที่เปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับช่วยในเรื่องของระบายอากาศ นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องรอบคันนะครับและส่วนด้านข้างนะครับล้อขนาด 17 นิ้ว นะครับตัวนี้มาสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับล้อตัวนี้นะครับมาพร้อม กับล้อขนาด 18 นิ้ว two-tone นะครับตัวนี้นะครับยางเป็น Bridgestone Turanza นะครับ สวยงามมากๆนะครับ พอเป็นสีดำทั้งคันแล้วนี่สวยจริงๆนะครับผมบอกเลยนะครับสเกิร์ตด้านข้างนะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยสีดำด้าน นะครับแล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะครับตัวนี้มีไฟเลี้ยวในโคมนะครับพร้อมกับตัวกล้องรอบคันด้านข้างนะครับระบบ blind spot มีมาให้ครบส่วนตัวหลังคาจะเป็นแบบ panoramic sunroof นะครับมีในเรื่องของ rack หลังคามาให้ด้วยนะครับรองรับน้ำหนักได้จริงนะครับเวลาแบบ เราอยากไปท่องเที่ยวนะครับเวลาขนของไปเยอะๆตั้งแคมป์กันนะครับก็สามารถใส่ทูเล่ได้นะครับหรือใส่ rack หลังคาได้ นะครับตัวนี้ ติดตั้งในเรื่องของตัวกันสาดมาด้วยนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของตัวสปอยเลอร์ด้านบนนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3มาให้ที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็ไฟท้ายแบบยาวนะครับตัวนี้เป็นแบบ LED นะครับ ด้านหลังนะครับก็สวยงามมากๆนะครับมีในเรื่องของตัว template ในเรื่องของรุ่นนะครับ MG S5 EV มาให้ด้วย ส่วนความโดดเด่นด้านล่างนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวสเกิร์ตด้านท้ายนะครับของ Santo เนี่ยชุดนี้บอกเลยว่าหล่อมากๆนะครับกับตัวสเกิร์ตด้านท้ายนะครับเดี๋ยวเราไปชมภายในกันนิดนึง นะครับ ในส่วนของภายในเนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีเทานะครับแล้วก็มีที่พักแขนกลางให้นะครับจะต่างจากรุ่น D Plus D Plus จะไม่มีที่พักแขนกลาง นะครับแล้วก็มีรูระบายอากาศด้านหลังนะครับ แอร์ตอนหลังมีมาให้นะครับและช่องชาร์จไฟนะครับ Type C มาให้1จุด ในส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของเรานะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวใหม่ ตัวรุ่น X Plus เนี่ยนะครับ จะเป็นเกียร์ที่คอพวงมาลัยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนัง multifunction หน้าจอขนาด 10.25 นิ้วนะครับ แสดงผลการขับขี่และกลางนะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น 15 นิ้วนะครับ มีในเรื่องของตัว wireless charger นะครับ แล้วก็ตัวปรับปุ่มในส่วนของตรงคอนโซลกลางนะครับ แล้วก็ที่พักแขนกลางแก้วน้ำนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าพร้อมกับที่เป่าลมระบายอากาศนะครับ มาครบจริงๆนะครับกับออปชันของเขานะครับในรุ่น X Plus นะครับ ในรุ่น X Plus และ V Plus นะครับออปชันมาเช่นเดียวกันนะครับ จะต่างกับพวกรุ่น V Plus ก็คือในเรื่องของตัวแรงม้าแรงบิดเนาะนะครับ แล้วก็ตัวจำนวนระยะทางการวิ่งนะครับที่รุ่น V เนี่ยเขาจะวิ่งได้เยอะกว่า ตัวนี้จะวิ่งได้ 416 ถ้ารุ่น V จะวิ่งได้ 550 กิโลต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ใครที่สนใจนะครับโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้นะครับ ดาวเริ่มต้นนะครับที่ 5%นะครับ หรือดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ทักสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ 0971054147 นะครับ หรือใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ inbox มาได้นะครับ หรือโทรเข้ามาได้นะครับ พร้อมให้คำปรึกษาทุกในทุกปัญหานะครับผม วันนี้นะครับผมนกขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ